นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
นะโมตัสสะ
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
ขอแล้วค่ะขอคุณพระคุณเจ้าเลยนะ
เจ็บให้คิดตัวไวๆให้สุขแข็งค่าแข็งแรงสมบูรณ์ให้คิดมีเหรียญเยอะ
มีเงินเยอะๆแล้วก็อะไรนะ
ๆเหรียญเยอะๆถ้าเขียนให้มีสุขภาพแข็งแรง ก็หนู
เลี้ยงง่ายๆ
ฮะ
ให้เด็กๆเลี้ยงง่าย
ให้เรียนง่ายๆตัวไวๆ
ๆโตไวๆมีแต่ความสุข
เด็กครู
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็คุณพระคุณเจ้าต้องคุ้มครองเขตเคสใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เขตเคสจะได้ มีเงินเยอะๆมีงานเยอะๆใช่ไหมคะ แล้วเคสต้องเป็นเด็กดีใช่ไหมคะยิ้มสวยๆไหมคะ บ๊ายบายหน่อยสิคะ โบคิส โบคิส เก่งมาก <laughs> พอแล้ว <laughs> ไม่พอเหรอ